คุณเคยตื่นขึ้นมาในยามเช้าที่โลกยังเงียบแต่ใจกลับไม่สงบหรือไม่เหมือนมีบางสิ่งกำลังเรียกคุณโดยไม่มีเสียงไม่มีคำพูดถ้าคุณกำลังเหนื่อยล้าสับสนหรือรู้สึกว่าชีวิตวนอยู่ที่เดิมการที่คุณได้ยินเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวันที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของทั้งวันและอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตได้แค่3 นาทีในยามเช้าก็พอให้ใจกลับมาพบแสงที่เคยหลงลืม ถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วถ้าคุณพร้อมจะกลับมาหาตัวเองพิมพ์เลข1ในคอมเมนต์ตอนนี้เพื่อเริ่มต้นไปพร้อมกัน เสียงโลกภายนอกยังไม่เริ่มต้นความวุ่นวายยังไม่มาถึงจิตยังไม่ถูกดึงไปโดยคลื่นของเรื่องราวทั้งหลายสิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบและช่องว่างอันบริสุทธิ์ที่ธรรมชาติเปิดไว้เพื่อต้อนรับผู้ที่มีบุญได้กลับมาอยู่กับใจตนเอง ช่วงเวลานี้ไม่มีใครบังคับไม่มีเสียงเรียกแต่กลับเป็นประตูที่แอบเปิดไว้สำหรับคนที่พร้อมจะก้าวเข้ามาเพียงผู้เดียวหลายคนอาจเคยคิดว่าการภาวนาการนั่งสมาธิหรือการน้อมใจหาพระต้องอาศัยพิธีกรรมซับซ้อนต้องรอให้มีเวลาให้พร้อมหรือให้ชีวิตเงียบสงบก่อน แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไม่ได้อยู่ในบทสวดไม่ได้อยู่ที่วัดแต่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆที่จิตอย่างสะอาดและยังไม่ถูกครอบงำจากโลกภายนอกนี่แหละคือยามก่อนอรุณรุ่งยามที่ฟ้ายังเปิดแต่ใจคนยังไม่ปิดนี่คือช่วงเวลาที่พระอริยะเจ้าหลายองค์เลือกใช้เพื่อเจริญภาวนาเป็นเวลาที่พลังงานของธรรมชาติสอดคล้องกับพลังงานของจิตมนุษย์มากที่สุด ไม่ว่าผู้ฟังจะเป็นใครจะอยู่ที่ใดเพียงแค่ใจหันกลับมาที่จุดนี้ก็เพียงพอที่จะเริ่มต้นทุกสิ่งโดยไม่ต้องมีพิธีใดประกอบแม้แต่เสียงภาวนาเพียงแผ่วเบาในใจยังมีพลังสั่นสะเทือนมากกว่าบทสวดอันยาวนาน บางคนเมื่อได้ฟังเรื่องนี้อาจสงสัยว่าช่วงเวลานั้นสำคัญอย่างไรเพียงการตื่นเช้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างแต่หากมองลึกลงไปนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา เป็นจังหวะที่จักรวาลเปิดทางให้ใจคนกลับมาสัมผัสสิ่งเดิมแท้ที่หลับไหลมานานหลายคนทั้งชีวิตไม่เคยรู้เลยว่าประตูนี้มีอยู่พวกเขาผ่านมันไปทุกเช้าโดยไม่รู้ว่าได้สูญเสียสิ่งใด เมื่อพลังงานของโลกยังสงบเมื่อเสียงยังไม่รบกวนเมื่อใจยังไม่ถูกลากไปความนิ่งที่เกิดขึ้นเพียงหนึ่งลมหายใจสามารถกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งวัน ในพุทธศาสนาช่วงเวลานี้ถูกกล่าวถึงว่าเป็นยามแห่งบุญญาธิการเป็นจังหวะที่จิตใกล้ชิดกับความเดิมแท้ที่สุดหากผู้ฟังได้เรียนรู้ที่จะใช้ช่วงเวลานี้แม้เพียง3 นาทีจิตก็จะเปลี่ยนเหมือนผืนน้ำที่หยุดนิ่งและสะท้อนฟ้าอย่างชัดเจน คนโบราณเรียกช่วงเวลานี้ว่าเวลาที่เทวดายังฟังเสียงใจมนุษย์พลังที่เกิดขึ้นจากคำภาวนาในยามนี้ไม่ใช่เพราะคำศักดิ์สิทธิ์แต่เพราะเวลานี้ศักดิ์สิทธิ์หากเข้าใจและใช้มันอย่างถูกต้องประตูบุญจะเปิดอย่างไม่อาจปิดได้จิตที่ตั้งมั่นในยามเช้าเพียงครั้งเดียวยังสามารถกลายเป็นแรงผลักดันให้วันทั้งวันไหลไปในทิศทางที่เบาและสว่าง นี่ไม่ใช่เรื่องของความศรัทธาที่ต้องแสดงต่อใครแต่คือเรื่องของการกลับมาอยู่กับลมหายใจของตนเองคือการเริ่มต้นวันด้วยจิตที่สงบก่อนที่โลกจะพาไปไกล การตื่นในยามฟ้าสางไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าท่านได้ถูกเรียกให้กลับมาที่ประตูของตนเองอีกครั้งและเมื่อประตูนี้เปิดขึ้นแล้วสิ่งสำคัญไม่ใช่การลังเลแต่คือการก้าวเข้าไปข้างใน เพราะข้างหลังประตูนี้ยังมีความลับของเวลาและพลังที่แม้แต่เสียงสวดก็ยังไม่อาจเทียบได้หากท่านพร้อมบทถัดไปจะพาเข้าไปสู่หัวใจของช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่เรียบง่ายแต่เปลี่ยนแปลงได้ทั้งชีวิตทำไมก่อนรุ่งสางจึงเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละวันมียามหนึ่งที่ธรรมชาติและจิตวิญญาณเดินทางไปในทิศทางเดียวกัน ยามนั้นไม่ใช่เวลาแห่งความสำเร็จไม่ใช่เวลาของเงินทองหรือการแข่งขันแต่มันคือเวลาที่เงียบที่สุดของจักรวาลเวลาที่แม้แต่ลมยังไหลอย่างอ่อนโยนและแม้แต่เสียงนาฬิกายังรู้จักสงบ ช่วงเวลานี้ไม่ได้ปรากฏให้ใครเห็นด้วยตาเปล่าแต่ปรากฏในใจของผู้ที่เปิดรับในคำสอนของพระพุทธเจ้าช่วงยามนี้ถูกยกให้เป็นช่วงที่บุญญาธิการไหลเวียนได้ง่ายที่สุด เพราะจิตมนุษย์ยังไม่ถูกดึงด้วยกิเลสยังไม่ถูกพันธนาการด้วยความกังวลยังไม่ถูกรบกวนด้วยเสียงของโลกเมื่อพลังภายนอกยังเงียบพลังภายในจึงเริ่มตื่นขึ้น และเมื่อจิตเริ่มตื่นก็หมายถึงความเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นแล้วการตื่นในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องฝืนตนเองไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกหรือสร้างแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ เพียงใจยังไวพอที่จะสังเกตว่ามีบางอย่างกำลังเรียกบางอย่างที่ไม่ได้ใช้เสียงแต่เรียกผ่านพลังของความเงียบ ผู้ที่ตื่นขึ้นมาและนั่งนิ่งในเวลานี้แม้ไม่พูดแม้ไม่สวดแม้ไม่มีบทใดอยู่ในปากแต่ภายในกลับมีเสียงหนึ่งที่เริ่มสว่างขึ้นนั่นคือเสียงแห่งสติ เสียงที่มาจากส่วนลึกของใจเสียงที่เคยเงียบมานานจนเราอาจลืมว่ามีอยู่จริงแต่ยามนี้คือเวลาที่เสียงนั้นเริ่มกลับมา และหากเพียงเราไม่ละเลยมันหากเพียงเราอยู่กับมันแม้เพียง3 นาที เสียงนั้นจะนำทางให้ทั้งวันไหลไปในทางที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในวัดป่าในภูเขาในที่ห่างไกลผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากต่างตื่นขึ้นในยามนี้ไม่ใช่เพราะมีใครบังคับแต่เพราะได้สัมผัสถึงคุณค่าของช่วงเวลา ช่วงเวลาที่จิตยังไม่ใส่หน้ากากของโลกยังไม่ต้องแสดงบทบาทของชีวิตและยังไม่ต้องแบกภาระของวันใหม่จิตจึงได้อยู่กับตนเองอย่างแท้จริง การอยู่กับตนเองในเวลานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากเพราะธรรมชาติได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้วความเงียบมีอยู่ลมหายใจมีอยู่แสงแรกของวันเริ่มส่องมาเบาๆและไม่มีสิ่งใดขัดขวางผู้ที่พร้อมจะนั่งลงและระลึกถึงสิ่งเดิมแท้ภายในใจของตนบางคนเคยบอกว่าตนไม่มีเวลา แต่เวลาไม่ได้อยู่ในปฏิทินเวลาอยู่ในความตั้งใจของใจยิ่งในช่วงก่อนรุ่งสางที่โลกยังไม่เร่งเร้าใจยิ่งมีโอกาสกลับมาอยู่กับจุดเริ่มต้นของตนได้ง่ายกว่าเวลาใดทั้งสิ้น และการเริ่มต้นวันด้วยจิตที่สงบเพียง3 นาทีก็สามารถเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงของทั้งวันให้กลายเป็นวันแห่งสติได้ นี่คือช่วงเวลาที่ไม่ต้องมีใครรู้ว่าเรากำลังทำอะไรเพราะบุญในเวลานี้ไม่ต้องการเสียงปรบมือไม่ต้องการสายตาชื่นชมแต่ต้องการเพียงจิตที่จริงใจ เพียงจิตที่เลือกจะกลับมาแม้โลกยังไม่ตื่นเพียงผู้มีบุญที่ตื่นก่อนโลกนั่นแหละที่จะได้สัมผัสกับแสงแห่งธรรมก่อนใคร แต่หากเพียงแค่รู้ว่าช่วงเวลานี้มีพลังนั้นยังไม่พอ เพราะยังมีบางสิ่งที่ต้องรู้เพิ่มเติมอีกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจเกี่ยวกับสถานที่และเกี่ยวกับการวางจิตที่ถูกต้อง เพื่อให้3 นาทีในยามเช้ากลายเป็นประตูเปิดไปสู่ชีวิตใหม่ในบทถัดไปเราจะเปิดเผยหัวใจของการเปลี่ยนแปลงนั้นให้กระจ่างขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ต้องมีคาถาขอแค่มีใจที่พร้อมจะหันกลับไม่มีบทสวดใดสำคัญไปกว่าความจริงใจที่เปล่งออกมาจากภายใน ไม่มีคำภาวนาใดศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าลมหายใจที่เต็มไปด้วยสติผู้คนมากมายพยายามเสาะหาวิธีภาวนาที่ลึกซึ้งคาถาที่มีพลังหรือเสียงสวดที่เปลี่ยนชีวิต แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีความหมายเลยหากใจยังไม่หยุดหากใจยังไม่หยุดไหลตามความวุ่นวายของโลกในยามก่อนรุ่งสางแม้ไม่มีเสียงระฆังไม่มีเครื่องใดๆสวดใดเปิดไม่มีแสงเทียนใดส่องแต่ความเงียบกลับกลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คอยชี้ทางให้ใจกลับมาอยู่กับตัวเอง ความเงียบนั้นไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องแปลความเพียงแค่นั่งอยู่กับมันใจจะเริ่มปรับตัวเข้าสู่ภาวะของความสงบโดยไม่ต้องฝืน ไม่ว่าผู้ฟังจะมีศาสนาหรือไม่เคยภาวนามาก่อนหรือไม่เคยแม้แต่เดินเข้าสู่วัดเพียงแค่ตื่นขึ้นมาแล้วนั่งอยู่กับลมหายใจของตนเองแม้ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรแต่ใจรู้ว่ากำลังทำเพื่อกลับมาหาตัวเองนั่นก็คือการภาวนาแล้วในความหมายที่ลึกที่สุด ความจริงของการภาวนาไม่ได้อยู่ที่การท่องจำไม่ได้อยู่ที่ภาษาบาลีหรือการออกเสียงให้ถูกต้องแต่อยู่ที่การรู้ว่าในเวลานั้นจิตของเรากำลังอยู่ที่ไหนอยู่กับคำไหนและกำลังเชื่อมโยงกับสิ่งใด ไม่ว่าเราจะใช้คำว่าพุทโธหรือใช้เพียงลมหายใจเข้าออกคำใดๆจะมีพลังได้ก็ต่อเมื่อใจมีเจตนาที่แท้จริงในการกล่าวคำนั้น มีหญิงชราผู้หนึ่งในหมู่บ้านห่างไกลที่ไม่รู้หนังสือไม่เคยไปวัดแต่ตื่นขึ้นมาเวลา 4 นาฬิกาทุกวันเธอนั่งข้างหน้าต่างหันหน้าไปทางทิศตะวันออกยกมือขึ้นพนมแล้วกระซิบเบาๆว่าพระเจ้าอยู่ไหนช่วยลูกด้วย เธอไม่รู้ว่านั่นคือการภาวนาเธอไม่รู้ว่าท่าทางนั้นคือการวางจิตแต่นับจากวันที่เธอเริ่มทำสิ่งนั้นทุกเช้าชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปจากภายใน เพราะการภาวนาไม่เคยจำกัดไว้กับผู้ใดการภาวนาไม่ต้องการบัณฑิตหรือผู้รู้แต่ต้องการเพียงใจที่กล้าจะนิ่งใจที่กล้าจะฟังตัวเองใจที่กล้ายอมรับว่ามีบางอย่างข้างในที่โหยหาความสงบและกล้าที่จะหยุดแม้โลกจะเร่งให้เดินต่อ นี่คือหัวใจของการกลับมาไม่ใช่การเดินทางภายนอกแต่คือการเดินทางกลับเข้าสู่จุดเริ่มต้นของจิตที่เดิมแท้ และการเดินทางนี้ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องมีคำอนุมัติจากใครทั้งสิ้นเพราะผู้เดียวที่สามารถเปิดประตูได้คือจิตของท่านเอง แต่แม้ใจจะพร้อมแล้วก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่านั้นคือการใช้เวลาที่ถูกต้องกับจังหวะที่พอดีเพื่อให้การภาวนาไม่เพียงแค่สงบชั่วครู่แต่สามารถแผ่พลังออกไปได้ตลอดทั้งวัน และนั่นคือสิ่งที่บทถัดไปจะเปิดเผยอย่างชัดเจน เพื่อให้การเริ่มต้นทุกเช้ากลายเป็นการวางรากฐานใหม่ให้ชีวิตทั้งหมด9 นาทีเปลี่ยนวิธีของทั้งวัน เมื่อจิตเริ่มเปิดเมื่อใจพร้อมจะกลับมาเมื่อไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติหรือชี้แนะว่าวิธีไหนคือทางแท้สิ่งต่อไปที่ต้องรู้คือวิธีใช้เวลาสั้นๆในยามเช้าให้กลายเป็นประตูเปิดสู่วันที่เต็มไปด้วยสติและความเบา ในโลกที่เร่งรีบจนผู้คนแทบไม่มีเวลาหายใจลึกๆแม้เพียง9นาทีก็อาจดูมากเกินไปสำหรับบางคนแต่หากรู้ว่าจะใช้9นาทีนั้นอย่างไรทุกนาทีจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของจิตที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคยคาดคิด9นาทีแรกหลังตื่นขึ้นไม่ใช่เวลาสำหรับรีบลุกไม่ใช่เวลาหยิบโทรศัพท์หรือคิดถึงงานที่รออยู่ นี่คือช่วงเวลาทองของจิตที่ยังไม่ถูกครอบงำและเปิดกว้างที่สุด9นาทีนั้นแบ่งเป็น3ช่วงช่วงละ3นาทีแต่ละช่วงมีหน้าที่เฉพาะในการเปลี่ยนผ่านจากความฝันสู่ความจริงจากความวุ่นวายสู่ความสงบจากความหลงสู่ความรู้3นาทีแรกคือการตื่นอย่างมีสติตื่นอย่างเบาไม่รีบไม่เร่งไม่ขยับทันทีเพียงแค่ลืมตาช้าๆวางมือขวาบนอกรับรู้ลมหายใจครั้งแรกของวัน แล้วกระซิบในใจด้วยคำภาวนาใดก็ได้ที่ท่านศรัทธาอาจเป็นเพียงคำเดียวหรือประโยคสั้นๆเช่นพุทโธนะโมสัมมาใดที่เชื่อมโยงใจกลับสู่แสงภายใน ช่วงเวลานี้คือการบอกจิตว่าวันนี้จะไม่เหมือนเดิมวันนี้จะไม่เริ่มด้วยความรีบร้อนแต่เริ่มด้วยความตั้งมั่น จากนั้นเข้าสู่3นาทีถัดไปคือช่วงของการนั่งอย่างเป็นทางการไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเต็มรูปแบบแค่นั่งหลังตรงบนเก้าอี้หรือขอบเตียงตาหลับเบาๆวางมือบนตัก หายใจเข้าให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกให้รู้ว่ากำลังหายใจออกนับลมหายใจจาก1ถึง10แล้วเริ่มใหม่ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องห้ามจิตเพียงแค่รู้และอยู่กับลมหายใจ เมื่อผ่านไป3รอบลมหายใจให้เริ่มภาวนาในใจหายใจเข้านึกว่านะโมหายใจออกนึกว่าพุทโธหรือใช้คำใดที่ถนัดประสานคำภาวนากับจังหวะหายใจอย่างเป็นธรรมชาติหากใจเผลอหลุดไปก็แค่ดึงกลับมาใหม่อย่างอ่อนโยนไม่ต้องดุด่าไม่ต้องโทษตัวเอง การดึงจิตกลับมาคือการฝึกที่แท้จริงไม่ใช่การอยู่กับคำภาวนาอย่างไม่ขาดตอนแต่คือการกลับมาทุกครั้งที่หลงไป3นาทีสุดท้ายคือช่วงของการส่งแสงภายในออกสู่ภายนอกน้อมใจระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือแสงแห่งเมตตาที่อยู่ในใจ จินตนาการว่าแสงนั้นไหลออกจากกลางอกไปทั่วร่างกายจากศีรษะจรดปลายเท้าชำระทุกสิ่งที่หยาบกร้าน แล้วแผ่แสงนั้นออกไปยังคนที่รักคนที่ห่วงใจแม้กระทั่งผู้ที่เคยทำให้เจ็บปวด ภาวนาเบาๆว่าใครก็ตามที่รับแสงนี้ขอให้พบความสงบขอให้พ้นทุกข์ขอให้ได้กลับสู่ธรรม หากมีใครบางคนในใจคนที่จากไปคนที่ยังอยู่หรือแม้แต่ตัวเราเองในอดีตให้น้อมแสงนั้นไปยังเขาด้วยใจอ่อนโยนโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน3นาทีนี้คือการขยายขอบเขตของจิตให้กว้างกว่าตนเองให้แสงที่ได้รับไม่หยุดอยู่กับเราแต่ไหลออกไปยังผู้คนรอบข้าง เมื่อครบ9นาทีให้พนมมือหลับตาเบาๆกระซิบกับตนเองหนึ่งประโยคอะไรก็ได้ที่อยากเป็นจริงในวันนั้นเช่นวันนี้ขอใช้ชีวิตอย่างมีสติหรือขอให้ข้าเจ้าไม่ลืมช่วงเช้าแห่งธรรมนี้ แล้วดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วอย่างช้าๆเพราะน้อมภาวนาในใจให้น้ำนั้นเป็นสื่อพาแสงธรรมเข้าสู่กายใจของตนอย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่เพียงพิธีที่ทำตอนเช้าแต่มันคือการวางรากฐานของทั้งวันทั้งจิตและการกระทำทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นภายหลังจะมีที่มาใหม่ไม่ใช่จากความเคยชินเก่าแต่จากจิตที่ได้รับการตั้งไว้อย่างถูกต้องตั้งแต่ต้น แต่9 นาทีนี้จะไร้ค่าโดยสิ้นเชิงหากถูกขโมยไปก่อนอันจะเริ่มและนั่นคือสิ่งที่บทถัดไปจะเตือนถึงอย่างชัดเจน เพื่อให้พลังบุญที่เกิดในยามเช้าไม่รั่วไหลออกไปก่อนถึงแสงแรกของวัน ศัตรูแห่งบุญในยามเช้าแม้จะใช้เวลา9 นาทีแรกของวันได้อย่างเต็มเปี่ยมแม้จะวางจิตอย่างถูกต้องหายใจอย่างรู้ตัวและส่งแสงเมตตาไปยังผู้คน แต่หากไม่มีการป้องกันสิ่งรบกวนจิตให้ดีสิ่งที่ตั้งมั่นมาอาจถูกกลืนหายไปภายในไม่กี่วินาที เพราะโลกภายนอกไม่ได้หยุดรอให้จิตเราสงบ มันยังคงหมุนไปอย่างรีบเร่งและเต็มไปด้วยสิ่งล่อใจ ศัตรูแรกคือโทรศัพท์มือถือหน้าจอดำเล็กๆที่อยู่ข้างหมอนนั่นเองสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยแต่กลับมีพลังดึงดูดจิตอย่างรุนแรง เพราะภายในไม่กี่วินาทีของการเลื่อนหน้าจอข่าวสารภาพคนคลิปเสียงข้อความต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามาเปลี่ยนสภาพจิตที่เพิ่งสว่างให้กลายเป็นคลื่นที่กระเพื่อมไม่หยุด หลายคนเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยจิตตั้งมั่นแต่พอเปิดมือถือกลับรู้สึกว้าวุ่นโดยไม่รู้ตัว วิธีป้องกันสิ่งนี้ไม่ซับซ้อนแต่อาจต้องใช้ความตั้งใจเพียงแค่ปิดเสียงแจ้งเตือนตั้งแต่ก่อนนอนหรือเปิดโหมดเครื่องบินไว้ เตรียมเสียงสวดเบาๆล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ค่ำหลีกเลี่ยงการหยิบมือถือเป็นสิ่งแรกหลังตื่นและให้คำภาวนาเป็นเสียงแรกที่จิตได้รับก่อนสิ่งอื่นใด การเลือกเสียงแรกของวันคือการเลือกจังหวะให้กับชีวิตทั้งวัน ศัตรูตัวที่สองคือความรู้สึกผิดที่แฝงมาในรูปแบบของคำถามในใจเช่นเราภาวนาไม่ดีพอหรือเรามีบุญน้อยเกินไปหรือเราทำได้ไม่ลึกเหมือนคนอื่น ความคิดเหล่านี้แม้ดูเหมือนเป็นการทบทวนตนเองแต่จริงๆแล้วคือกับดักของอัตตา ในอีกระดับหนึ่งจิตที่เพิ่งนิ่งกลับถูกผลักกลับเข้าสู่วงจรของการเปรียบเทียบอย่างไม่รู้ตัวการภาวนาไม่มีใครทำได้เหมือนกันและไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเพราะจุดเริ่มต้นของแต่ละคนต่างกัน หน้าที่ของผู้ปฏิบัติไม่ใช่การทำให้เหมือนใครแต่คือการรักษาใจให้อยู่กับความจริงของตนอย่างอ่อนโยนแม้วันนี้จะฟุ้งกว่าทุกวันแม้จะนั่งได้สั้นกว่าทุกวันก็ไม่เป็นไร เพราะการกลับมาคือบุญแล้วไม่ว่าจะกลับมากี่ครั้งหรือหลงไปกี่หนก็ตาม ศัตรูตัวที่สามคือความเร่งรีบที่แทรกเข้ามาเงียบๆหลังจากลืมตาไม่ทันรู้ตัวจิตเริ่มคิดถึงสิ่งที่จะต้องทำคนที่จะต้องพบงานที่จะต้องสะสางและภาระที่กำลังใกล้เข้ามา ทั้งที่ยังไม่ได้ลุกจากเตียงใจกลับวิ่งไปข้างหน้าจนหมดแรงก่อนจะเริ่มต้นจริงด้วยซ้ำความเร่งรีบนี้เองคือแรงดึงดูดที่พาใจออกจากปัจจุบันอย่างเงียบงันแต่ต่อเนื่อง ทางเดียวที่จะรับมือกับความเร่งรีบคือการกลับมาอยู่กับกายไม่ใช่เพียงแค่คิดถึงปัจจุบันแต่ต้องใช้ร่างกายเป็นที่ตั้งของใจ ให้แน่ใจว่าเมื่อลุกจากที่นั่งภาวนาเรากำลังรู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้นมือที่สัมผัสของการเดินการเคลื่อนไหวการล้างหน้าอาบน้ำคือช่วงเวลาของการสืบต่อสติไม่ให้ขาดตอนจาก9 นาทีแรก หากสามารถป้องกันทั้ง3สิ่งนี้ได้พลังบุญที่เกิดในยามเช้าจะไม่ถูกรบกวนหรือรั่วไหลออกไปจิตที่นิ่งจะคงอยู่ได้นานขึ้นและสามารถแผ่ออกไปสู่การกระทำทั้งวันอย่างมั่นคง แต่แม้เราจะรู้ถึงสิ่งที่ต้องระวังก็ยังมีคำถามหนึ่งที่ผู้ฟังหลายคนอาจอยากรู้ว่ามีคนที่ทำได้จริงหรือไม่และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร บทถัดไปจะพาท่านไปพบคำตอบจากสองชีวิตที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคำภาวนาในยามเช้าสามารถเปลี่ยนทั้งกรรมเก่าและวิถีชีวิตได้จริง คนสองยุคหนึ่งพลังใจในยามเช้ามีผู้ปฏิบัติธรรมมากมายที่เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการภาวนาแต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถรักษาการปฏิบัตินั้นได้อย่างสม่ำเสมอไม่ขาดแม้แต่วันเดียว ในบทนี้เราจะพาผู้ฟังไปรู้จักกับสองบุคคลที่มีชีวิตอยู่คนละยุคห่างกันคนละสังคมคนละวัฒนธรรมแต่กลับมีจุดร่วมที่เหมือนกันอย่างน่าประหลาดนั่นคือการเริ่มต้นทุกเช้าด้วยจิตที่กลับมาหาความสงบก่อนฟ้าสาง คนแรกคือท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีหรือที่รู้จักกันในหมู่ชาวพุทธว่าเป็นผู้ทุ่มเททรัพย์สร้างวัดเชตวันมหาวิหารให้เป็นสถานที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ผู้คนส่วนใหญ่จะรู้จักท่านในฐานะเศรษฐีผู้มีศรัทธาแต่สิ่งที่น้อยคนนักจะรู้คือทุกเช้าท่านตื่นขึ้นตั้งแต่ยาม4 นาฬิกาและจุดธูปหนึ่งดอกหันหน้าไปทางวัดที่สร้างไว้ ไม่มีเสียงสวดไม่มีการตีระฆังไม่มีพิธีรีตองใดๆมีเพียงจิตที่น้อมไปทางพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพทุกลมหายใจคือการภาวนาทุกคำกล่าวในใจคือการวางจิตไว้บนศรัทธา และในวันสุดท้ายของชีวิตไม่มีเสียงร่ำไห้ไม่มีงานศพใหญ่แต่ร่างของท่านกลับเปล่งแสงสว่างออกมาเรือนทั้งหลังเต็มไปด้วยแสงนั้นที่ไม่ดับลงแม้เวลาผ่านไป7 วัน พระอานนท์เห็นเช่นนั้นจึงทูลถามพระพุทธเจ้าซึ่งทรงตอบว่าแสงนั้นคือผลของการภาวนาในยามเช้าที่ท่านได้วางจิตอย่างมั่นคงมาหลายสิบปี ชีวิตของท่านไม่ใช่ตำนานแต่คือหลักฐานของพลังที่เกิดจากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแม้เพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวันหากทำด้วยความตั้งใจจริงก็สามารถเปลี่ยนกระแสกรรมทั้งชีวิตได้โดยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากภายนอก บุคคลที่สองคือคุณวิชัยศรีวัฒนประภาอดีตเจ้าของกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่และสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ แม้ชื่อเสียงของท่านจะเป็นที่รู้จักในโลกธุรกิจแต่สิ่งที่ผู้ใกล้ชิดรู้ดีคือท่านไม่เคยปล่อยให้เช้าวันใดผ่านไปโดยไม่ได้ภาวนาแม้อยู่ต่างประเทศแม้ต้องเดินทางแม้มีงานรัดตัวเพียงใดทุกเช้าท่านจะตื่นก่อนรุ่งสางและภาวนาเงียบๆเพียง3 นาทีไม่มากไม่น้อยไม่เพิ่มไม่ลด เพียงเท่านี้แต่ทำตลอด30 ปีโดยไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียวไม่ว่าจะอยู่โรงแรมสนามบินหรือที่ใดในโลก คำภาวนาที่ใช้ก็เรียบง่ายบางวันใช้นะโมพุทธายะบางวันใช้พุทโธแล้วแต่จิตจะเรียกร้องในวันนั้น ท่านเคยเล่าว่าแม้ในวันที่บริษัทขาดทุนเป็นพันล้านหรือมีวิกฤตใหญ่เพียงใด3 นาทีนั้นก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่ท่านไม่ยอมแลกกับสิ่งใดในโลก เพราะมันคือรากของสติที่ช่วยให้ท่านกลับมาเห็นปัญหาอย่างชัดเจนไม่ใช่ด้วยอารมณ์แต่ด้วยใจที่นิ่งและพร้อมรับมือ เมื่อท่านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางเฮลิคอปเตอร์ผู้คนมากมายนับหมื่นร่วมพิธีด้วยความสงบนิ่งพระเถระหลายรูปต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านไม่ใช่เพียงนักธุรกิจแต่คืออุบาสกผู้รักษาการภาวนายามเช้าได้อย่างมั่นคงมายาวนานเกินครึ่งชีวิต แสงของท่านแม้ร่างจะจากไปแต่ยังส่องอยู่ในใจของผู้คนอีกนับไม่ถ้วนและยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนกลับมาเริ่มภาวนาใหม่ ไม่ใช่เพราะหวังจะเป็นเหมือนท่าน แต่เพราะตระหนักว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มจากเพียง3 นาทีที่ไม่เคยขาด ทั้งสองชีวิตทั้งในสมัยพุทธกาลและยุคปัจจุบันต่างไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษไม่ได้มีชะตาที่สูงส่งไปกว่าใครเพียงแต่มีจิตที่มั่นคงและศรัทธาที่ไม่เปลี่ยน และเพียงเพราะเลือกให้เวลากับตนเองในยามเช้าอย่างซื่อสัตย์ ผลของการภาวนาจึงได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาอย่างลึกซึ้ง หากผู้ฟังได้ฟังมาจนถึงตอนนี้บางสิ่งในใจอาจเริ่มสั่นไหวเมล็ดพันธุ์ที่เคยหลับอาจเริ่มตื่น และหากกำลังคิดว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีบทถัดไปจะไม่เพียงให้คำตอบแต่จะพาท่านเข้าสู่พิธีภาวนาแรกที่สามารถทำได้ทันทีในเช้าวันพรุ่งนี้ แม้ไม่มีครูแม้ไม่มีตำราแม้ไม่มีใครอยู่เคียงข้างแต่จิตหนึ่งของท่านจะเป็นผู้นำทางเอง อย่ารอให้พร้อมเพราะแค่เช้าวันพรุ่งนี้ก็รออยู่เต็มหน้าประตูและในความไม่พร้อมนั่นเองหากท่านกล้านั่งลงแม้เพียง3 นาทีนั่นคือจุดที่เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตได้จริง การภาวนาไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบไม่ต้องการคำพูดไพเราะไม่ต้องการพิธีหรือเครื่องล้อมเพียงแค่ใจที่อยากกลับมาหาตัวเองอยากปล่อยวางภาระของวันและเริ่มต้นใหม่ในเช้าวันนี้ เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว ขณะนี้หากท่านนั่งอยู่ในความสงบหายใจอย่างรู้ตัวตระหนักว่าลมหายใจคือสะพานที่เชื่อมระหว่างร่างกายกับจิตวิญญาณ โปรดใช้ลมหายใจนี้เป็นเครื่องบูชาอันเงียบงันส่งไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นครูแท้ ขอให้ภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏขึ้นในใจอย่างอ่อนโยนไม่ใช่ด้วยภาพที่แกะสลักไว้ในวัดแต่ด้วยแสงเมตตาที่เปล่งออกมาจากกลางใจ ให้แสงนั้นแผ่ไปทั่วกายทั่วจิตให้แสงนั้นล้างทุกสิ่งที่หมองและปลุกสิ่งที่ดีให้กลับมา จงตั้งจิตภาวนาเงียบๆในใจตามกำลังของตนคำใดก็ได้ที่เป็นคำของท่านจริงไม่ต้องยาวไม่ต้องสวยไม่ต้องเหมือนใคร อาจเป็นคำว่าวันนี้ข้าขอกลับสู่แสงแห่งธรรมอาจเป็นถ้อยคำเรียบง่ายว่าขอบคุณที่ยังให้โอกาสเริ่มต้นใหม่หรือแม้เพียงคำว่าพุทโธก็มีพลังมากพอหากกล่าวด้วยใจที่แน่วแน่ ต่อจากนี้ขอให้แสงที่ท่านได้รับไม่หยุดอยู่เพียงที่ท่านเองจงแผ่แสงนี้ออกไปอย่างอิสระ ให้ไปถึงผู้มีพระคุณของชีวิตให้ไปถึงพ่อแม่ที่ยังอยู่หรือที่จากไปแล้วให้ไปถึงครูบาอาจารย์ที่เคยจุดแสงให้กับใจ ให้แสงนั้นเดินทางไปถึงผู้ที่ท่านรักและแม้แต่ผู้ที่เคยทำให้ท่านเจ็บปวด แสงนี้ไม่ต้องการให้อภัยหรือความเข้าใจแต่ต้องการเพียงการส่งอย่างสงบ หากมีใครบางคนที่ท่านอยากส่งบุญไปให้ในเวลานี้เพียงนึกถึงเขาเงียบๆด้วยใจที่วางไม่ต้องคาดหวังให้เปลี่ยนไม่ต้องรอผลตอบกลับ เพราะการส่งด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่ต้องการการตอบแทนใดๆ ในช่วงเวลาเงียบงันนี้ขอให้ท่านกลับมาหายใจอย่างรู้ตัวอีกครั้งรู้ว่ากำลังหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจออก ทุกลมหายใจคือสายบุญที่เชื่อมระหว่างใจของเรากับใจของผู้ที่เราระลึกถึง หากในขณะนี้จิตของท่านนิ่งพอโปรดตั้งจิตเป็นคำอธิษฐานหนึ่งข้อให้ตนเองไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องการปล่อยสิ่งที่อยากเริ่มใหม่หรือเส้นทางที่อยากเดินต่อ อธิษฐานด้วยใจที่แท้ไม่ใช่เพื่อให้สมหวังแต่เพื่อให้ใจอยู่กับความตั้งมั่นและเบาในหนทางนั้น ต่อจากนี้หากท่านยังนั่งอยู่ในความเงียบขอให้ความเงียบนั้นกลายเป็นครูหากท่านลุกขึ้นแล้วขอให้การยืนการเดินการกินการทำงานของท่านกลายเป็นการภาวนาอย่างต่อเนื่อง เพราะผู้ปฏิบัติธรรมที่แท้ไม่ใช่คนที่นั่งได้นานที่สุดแต่คือคนที่รักษาใจที่นิ่งไว้ได้แม้ในขณะลุกเดิน เมื่อการภาวนาเสร็จสิ้นอยากเก็บแสงนี้ไว้เพียงลำพังขอเพียงท่านแบ่งปันบทภาวนาเล็กๆหนึ่งคำไว้ในพื้นที่เล็กๆใต้วิดีโอนั้น อาจเป็นชื่อของผู้ที่อยากส่งบุญให้หรือเพียงคำสั้นๆที่อยากส่งต่อ เพราะพื้นที่นั้นไม่ใช่เพียงกล่องข้อความแต่มันคืออุโบสถร่วมของเรา ท่านอาจเห็นว่ามีอีกหลายคนทิ้งคำไว้ที่นั่นไม่ใช่เพราะต้องการให้ใครรู้ว่าเขาภาวนาแต่เพราะอยากประคองใจของใครอีกคนไว้ในวันที่เขาอ่อนแรง และเมื่อท่านได้อ่านข้อความของพวกเขาท่านก็สามารถส่งแรงบุญกลับคืนไปให้โดยไม่ต้องรู้จักไม่ต้องเคยพบ นี่คือการแลกเปลี่ยนแสงในทางธรรมอย่างแท้จริง และหากวันใดวันหนึ่งที่ท่านรู้สึกว่าใจเริ่มอ่อนล้ารู้สึกว่าความหวังที่เคยมีเริ่มจางหายขอให้กลับมาฟังบทนี้อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเข้าใจซ้ำแต่เพื่อเตือนว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเริ่มต้นด้วยใจที่อยากเปลี่ยนแปลง อย่าปล่อยให้แสงที่ท่านได้รับวันนี้ดับลงเพียงเพราะโลกภายนอกยังมืด ขอให้เช้าวันพรุ่งนี้กลายเป็นจุดเริ่มของการภาวนาอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียง3 นาทีต่อวันหากทำได้ทุกวันแสงนั้นจะไม่เคยหาย ขอให้บุญทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการตั้งใจฟังตั้งใจภาวนาและตั้งจิตในครั้งนี้จงแผ่ไปถึงทุกดวงจิตที่ยังหลงทาง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านที่เปิดใจรับธรรมนี้จงพบแสงที่แท้และขอให้ท่านกลายเป็นแสงเล็กๆที่คอยปลุกให้โลกนี้ตื่นขึ้นทีละนิด ด้วยแรงแห่งศรัทธาและเมตตาที่ไม่มีวันสิ้นสุดด้วยจิตอันอ่อนโยน ขอกราบอนุโมทนาในบุญของท่านในคำภาวนาของท่านและในความตั้งใจที่จะกลับมาหาตนเองอีกครั้ง ด้วยจิตที่นิ่งสงบและเปี่ยมด้วยพลังแห่งธรรม ขอให้ทุกถ้อยคำที่กล่าวมานี้จงกลายเป็นดอกไม้แห่งกุศลที่นำทางให้ท่านก้าวไปสู่วันใหม่ ด้วยความสว่างเบาใจและมั่นคงในหนทางที่ถูกต้อง จากนี้ไปจงอย่าหยุดภาวนาแม้เพียงหนึ่งวันจงอย่าหยุดส่งแสงแม้เพียงหนึ่งครั้งและจงอย่าลืมว่าท่านคือผู้ที่ถูกเลือกให้กลับมาก่อนใคร เพื่อเป็นผู้นำแสงกลับคืนสู่โลกนี้อีกครั้ง จบภาวนาแล้วแต่ทางธรรมของท่านเพิ่งเริ่มต้นใหม่ในยามเช้าวันพรุ่งนี้ อีกบทเรียนหนึ่งคือการภาวนาไม่ใช่การแข่งขันไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครไม่ว่าจิตจะฟุ้งหรือสงบมากน้อยเพียงใดการรู้ตัวและกลับมาซ้ำๆนั่นเองคือบุญการฝึกเช่นนี้สอดคล้องกับหลักสติปัฏฐานคือการรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงและไม่ตำหนิตนเองเมื่อเผลอหลงไป เนื้อหายังเตือนให้ระวังศัตรูของสติในชีวิตประจำวันเช่นความเร่งรีบการเปรียบเทียบและสิ่งรบกวนจากภายนอกโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือหากรู้จักวางจิตรักษาความต่อเนื่องของสติจากช่วงภาวนาไปสู่การเดินการทำงานและการใช้ชีวิตธรรมะจะไม่จำกัดอยู่แค่ช่วงนั่งนิ่งแต่จะกลายเป็นการปฏิบัติทั้งวัน หากบทเรียนเหล่านี้สะท้อนใจคุณอย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นแบ่งปันบทความนี้ให้ผู้อื่นและติดตามเพื่อร่วมเดินบนเส้นทางแห่งสติและแสงธรรมไปด้วยกันนะคะ